สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด กดเงินครึ่งล้านก่อนทิ้งลูกหนีไปอยู่กับสามีใหม่ วันที่ 10 มิถุนายน 2564 ที่กองบังคับการปราบปรามหรือบกป.พลตำรวจตรีสุวัสดิ์แสงนุ่มผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามสั่งการให้พันตำรวจเอกปทักขวัญนาผู้กำกับการ4กองบังคับการปราบปรามพร้อมด้วยพันตำรวจโทอภิชนขันกาสารวัตรกองกำกับการ4กองบังคับการปราบปรามนำกำลังเข้าจับกุมนางสาวสาวนีขอสงวนนามสกุลอายุ32ปีตามหมายจับศาลจังหวัดกาฬสินธุ์ที่จจาน 20/2564 ลงวันที่ 25 มกราคม 2564 ข้อหาเอาไปเสียซึ่งเอกสารสิทธิของผู้อื่นในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยมิชอบและลักทรัพย์สืบเนื่องจากเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาขณะนั้นนางสาวสาวนีอยู่กินกับนายเอนามสมมุติอดีตสามีที่จังหวัดกาฬสินธุ์ระหว่างนี้ก็ได้ก่อเหตุนำบัตร ATM ของสามีไปทยอยกดเงินที่ได้จากการขายที่ดินรวม 500,000 บาทเมื่อนายเอทราบเรื่องผู้ต้องหาก็ชิงหลบหนีไปอยู่กินกับสามีคนใหม่พร้อมกับทิ้งลูกอีก2คนไว้ให้นายเอเลี้ยงดูด้วยด้วยความช้ำใจที่ถูกหักหลังเลยเข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดีจนศาลออกหมายจับไว้กระทั่งเจ้าหน้าที่สืบทราบว่าผู้ต้องหาหลบหนีมาพักอาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลเทพนครอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรจึงนำกำลังเข้าจับกุมดังกล่าวจากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพเพราะตนเองตั้งใจจะเลิกกับนายเออยู่แล้วก็เลยลงมือก่อเหตุเพื่อหาเงินเอาไว้ใช้ส่วนตัวจึงนำตัวส่งสถานีตำรวจภูธรกุชินารายณ์ดำเนินคดีต่อไปท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ